สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้สาวลาวพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอาหารเนาะ ที่ว่าลดราคาอยู่ห้างเด้อเด้ ประเภทหัวใจไก่บ่ ปีกไก่ ปีกเป็ดเนาะ เออเด้ ยำไก่ ยำไก่นี่ แซ่บเดะ เคยแบบมักกินอยู่ยำไก่นี่นะ แล้วก็มีเป็ดแบบเป็ดปักกิ่งหั้นนะ เด้ มีเป็นแบบหลายแบบเนาะ เป็ดไก่ อาหารจีนเนาะ เป็นโตเป็นโตเลย เออ ลดราคานี่ก็ว่าไคแหน่เนาะ ดีได้นี่ มักได้นี่นะ ลดราคานี่ เพราะว่าไล่เป็นเงินลาวมันก็แพงเด้เนาะ โอ้ คันบ่ลดราคาก็บ่กล้าซื้อกินหั้นแหละเนาะ บ่ได้มีเงินหยังหลวงหลาย เออ แนวนี้ก็ว่าไคแหน่ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ สิได้เอาจักอันก่อนนะ มื้อนี้นะท่านผู้ชมเอ้ย ตายๆ ข้อยละอยากให้อยู่บ้านเรามีลดแบบนี้เด้ ลดราคาเนาะ แล้วก็ไข่เค็มนกกระทาเนี่ย ติดป้ายแดงลดราคา อืม ไข่เค็มเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ได้ โอบใส่เกลือแนวนี้เลยก่อ เด้ เป็นแนวนี้เลยนะ เอาไข่หั้นใส่หั้นน่ะ จักเพิ่นเฮ็ดแนวใดหยังวะ แล้วก็มีถั่วดินพร้อมเด้ ถั่วดินแบบแดงแบบขาวเม็ดใหญ่ดีนะ แบบกินกรอบๆแกรบๆของกินลิ้นหั้นนะ อันนี้นะ โอ้ คักๆๆๆ เป็นกับแกล้มก็คักนี่นะ ย่ำกินลิ้นเนาะ ประเภทถั่วต่างๆ โอ้ย คักหลายคักหลาย ฮอด เอ่อ เวลาเจ็ดโมงเนาะ หรือว่าเจ็ดโมงครึ่งซี้นะ ป้ายแดงแล้ว บ่ว่าจะเป็นขนมเค้กเป็นหยังต่างๆ มื้อหน้าสิรีวิวให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้ก็ลาไปก่อน ขอบใจที่ว่ามาเบิ่งเด้อ